ข่าวดีสำหรับอาชีพเกษตรกร ไม่ว่าจะทำนาทำไร่ทำสวนก็สามารถออกรถกับเราได้ ที่นี่ที่เดียวเอกออโต้คาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์นางอยู่กับเอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้นะคะนางก็มีข่าวดีนะคะสำหรับอาชีพเกษตรกรนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ เอกสารน้อยไม่ต้องใช้คนค้ำและที่สำคัญนะคะ
Okay.
ออกรถกับเรานะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มากกว่า 200 คันนะคะ และที่สำคัญออกง่ายนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่0 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีรายจ่ายค่าจัดค่าโอนภาษีพรบแถมฟรีประกันภัยอีก 1 ปีเต็มเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศค่ะ ย้ำนะคะ อาชีพเกษตรกรนะคะ ใช้เพียงแค่เอกสารเล่มเขียวนะคะ หรือว่าทะเบียนเกษตรนั่นเองนะคะทะเบียนเกษตรกรนะคะสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ
Okay.
ไม่ว่าจะทำนาทำไร่ทำสวนนะคะ หรือว่าอย่างที่นี่เลยนะคะ ก็ปลูกเป็นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนั่นเองนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นางต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ